ลายดอกดาวเรืองนะคะ นี่ เอ ยี่สิบ นี่ค่ะ เอ ยี่สิบ สวยไหมคะ ไปเลยค่ะ ไปชมใกล้ๆกันเลยนะคะสำหรับ เอ ยี่สิบ ดาวเรือง ท้องผ้าสีเขียวเหนียวซับ ใส่แล้วเฮงเฮง รวยรวยสำหรับ เอ ยี่สิบ ค่ะ ต่อไปเป็น เอ ยี่สิบสอง ค่ะ เขียวเหนียวซับนะคะ เอ ยี่สิบสอง นี่เลยค่ะ นี่ เอ ยี่สิบสอง ค่ะ สวยไหมสวยมากค่ะ สวยทุกผืนเลย เลือกมาแล้ว เอ ยี่สิบสอง ค่ะ ไปดูใกล้ๆนะคะ เอ ยี่สิบสอง เขียวเหนียวซับ เอ ยี่สิบสอง อ่า เอ ใครชอบเขียวนะคะ เอ ยี่สิบสาม ลายประตูวังค่ะ อ่าเชิงล่างเป็นต้นสนค่ะ เอ ยี่สิบสาม นี่สวย สวยทุกพื้น เอ ยี่สิบสาม นี่ค่ะ เอ ยี่สิบสาม สวยไหมคะ นางแบบงามไหมคะ เอ ยี่สิบสาม อ่ะ ไปชมลายใกล้ๆค่ะ ประตูวังค่ะ เขียวเหนียวซับ เอ ยี่สิบสาม จ้า สวยไหมสวยมากค่ะ ผู้ใดมาเขียวเด้อค่ะ เอ ยี่สิบสี่ ค่ะ ประตูวัง ประตูวัง อันนี้เขียวแก้มมะลินะคะ เอ ยี่สิบสี่ เมื่อกี้เขียวบิ๊กซีนะ อันนี้ A เขียวแก้มมะลิ เอ ยี่สิบสี่ ค่ะ เอ ยี่สิบสี่ นะ ประตูวังค่ะ นี่ค่ะ เขียวเหนียวซับ ดึงเงินเข้ามาค่ะ เอ ยี่สิบสี่ ค่ะ เอ ยี่สิบสี่ นะคะ เขียวแก้มมะลิค่ะ เอ ยี่สิบสี่ จ้า อีกแล้วจ้าให้เลือกกันจุใจ เพราะว่าจะได้เห็นความหลากหลายนะคะ เพราะว่าแกแพทย์ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมชอบสีอะไร ก็สุ่มมาแต่ว่าคัดมาแล้วว่ามัดหมี่สวย ทอสวยค่ะ เอ ยี่สิบหก เป็นลายดอกดาวเรืองค่ะ สวยงามค่ะ เพื่อคุณผู้ชมทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย รองเท้าส้นสูงเป็นนางแบบเนี่ย ทำได้ค่ะถ้าแฟนคลับชอบและมีความสุขยินดีเสมอเลยค่ะ เอ ยี่สิบหก นะคะไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะสำหรับดาวเรืองค่ะ เขียวเหนียวซับนะคะ เขียวสวยค่ะเขียวสดมากเลย สำหรับ เอ ยี่สิบหก ค่ะ พอดีเป็นผืนสุดท้ายที่ไกด์แพทใส่อยู่นี้นะคะ สีเขียว เขียวตองนะคะ สวยมาก เด่นเป็นสง่านะคะผืนสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจนะคะ นั่งแบบชูค่ะ อ่านี่นะคะผืนนี้ ราคาในคลิปนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งสำหรับเงินโอนนะคะปลายทางมีค่าใช้จ่าย ห้าสิบ บาทนะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรมารีบดูคลิปหนึ่งไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นชมเพลินๆนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ แอดมาจะเด้งอัตโนมัติแล้วทักทายแคปหน้าจอมาว่าเอาเบอร์ไหนเบอร์ไหนนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์ให้ด้วย Thank you so much for watching me from many countries.